โอเคครับผมทุกคนวันนี้ก็พบกับผม KORNSUS นะ แล้วในวันนี้เราก็อยู่กันที่ ไอ ดี Level แปดสิบหก ตัวร้ายของเซิร์ฟเวอร์ไทยแลนด์ผมต้องขอเกริ่น story ของคลิปนี้ก่อนเลยละกันนะ ในวันนี้ผมเนี่ยนะจะมาทำการรับบทเป็นผู้เล่นใหม่ ที่ได้ทำการฟาร์ม ruby จนครบ สองพันหนึ่งร้อย ruby แล้ว แล้วก็เตรียมที่จะลั่นหา Ranger ตัวที่ตัวเองชอบ แต่ว่าภารกิจของผมในวันนี้เนี่ยนะ มันไม่ใช่งานง่ายเลยแม้แต่นิดเดียวก็คือ ผมเนี่ยนะจะต้องทำยังไงก็ได้ในงบ สองพันหนึ่งร้อย ruby กับอีก ร้อยสิบ ตั๋ว ให้ได้ Ranger กัปปะทั้งหมด ห้า ตัวนะ แล้วน้องเขาเนี่ยนะได้ทำการ donate มาให้ผมถึง สอง ไอ ดี สำหรับทางด้าน ไอ ดี ที่มี ruby กับตั๋วขนาดนี้ คือผมบอกกับน้องทางบ้านตามตรงเลย น้องทางบ้านแม่งพลาดแล้วที่ให้ KORNSUS เปิดให้ คือผมเนี่ยนะทำการเปิดใน ไอ ดี ตัวเองกว่าจะได้ครบ ห้า ตัวเนี่ยผมหมดเวฟไป หนึ่ง คัน หรือว่าประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน ruby อ่ะเพื่อน แล้ว สองพันหนึ่งร้อย ruby เนี่ยนะ มันจะพอทำให้ตู้นี้เนี่ยรู้สึกระคายเคืองตูดได้หรือเปล่าผมยังไม่รู้เลยว่ะเพื่อน แต่เท่าที่ผมสังเกตเนี่ยในรอบปีนี้ผมว่าตู้นี้คือตู้ที่ออกยากมากที่สุดในวงการเกม LINE Rangers นะ ผมเนี่ยนะเปิดให้กับ ไอ ดี ตัวเองและก็ ไอ ดี ของทางบ้านเนี่ยเฉลี่ยแล้ว สี่พันห้าร้อย ruby มันจะออกประมาณแค่ หนึ่ง ตัวเท่านั้นสำหรับทางด้าน Ranger ตัวนี้ แต่ถ้าเกิดน้องทางบ้านคนไหนที่ดวงดีถามว่า ห้า ตัวดีไหมครับ สิบ ตัวดีไหมครับ ก็ ไม่มีอะไรครับเพื่อนสำหรับผมมันคือตัวที่ออกยากมากที่สุด แต่ถ้าเปิดได้แล้วมันแบกมากที่สุดในตอนนี้ โอเค อูสโนบอร์ด machine เออกระปะดีว่าเพื่อน โอเคครับในตอนนี้ ตัวแรกมาอย่างนี้ ผมว่านะ เราพอมีโอกาสอยู่ว่ะพันห้าร้อย ruby การลั่นต่อไป สามร้อย ruby ถ้าเกิดได้ สอง ตัวแล้วลั่นอีก สามร้อย ruby ได้อีกสักตัวหนึ่งเพราะพรตันมีลุ้นหน่อย ไอ้กรเห็นภาพนิดหน่อยนะ โอเคครับ เดี๋ยวผมขอทำการใช้ตั๋ว ลำให้ได้อีกสักตัวก่อนละกัน โอเค อู้บ่าวเลือดร้อน จังหวะนี้ไอ้กรต้องการกระปะเท่านั้นว่ะ อุ้ยเลสซิแลปเตอร์ ยังไงในเดือนนี้เนี่ย ถ้าเกิดคุณมี ruby นะ คุณก็ควรที่จะใส่มันให้สุดไปเว้ย เพราะว่าผมเนี่ยไม่มั่นใจเลยว่า collabo ในเดือนหน้าหรือว่าเดือนอื่นๆเนี่ยมันจะเก่งขนาดไหน แต่ผมรู้แค่ว่า Ranger ที่อยู่ตรงหน้าผมในตอนเนี้ย มันคือ Ranger ที่วงการเขายอมรับกันว่าในตอนนี้มันจี๊ดจ๊าดมากที่สุดนะ โอ้โห หมูป่า ช็อตเค้ก มาลาคัส เหลือเป็ด โอ้โห เหลือ หนึ่งพันสองร้อย ruby แล้วอะเพื่อน คือตอนนี้เราหายไปประมาณครึ่งทางได้แล้วนะ แต่ว่าผลประกอบการคือเราได้รับ Ranger กับปะมาเพียงแค่ตัวเดียวอะในตอนนี้อย่าหวังถึงขั้นพรสวรรค์ตันเลย ผมขอแค่ปลดล็อกพรขั้นหนึ่งให้ได้เนี่ย แม่งก็จี๊ดจ๊าดเลยว่ะ โอเค โอเอ็ดเวิร์ดว่ะเพื่อน ยังไงรางวัลก็เป็นของผู้กล้านะ โอ้โหผ้าคลุมชมพู ทางบ้านคิดแบบเดียวกับผมไหมว่าเพื่อน ตู้นี้เนี่ยเขาน่าจะเขียนคำเตือนเอาไว้นะว่าแบบห้ามเปิดตู้นี้ก่อนนอน เพราะอาจจะทำให้คุณนอนฝันร้ายเลยอาจจะทำให้คุณนอนงอมทั้งคืน โอเคเหลือสิบหกตั๋ว เปิด อมยิ้มหัวกะโหลกนะ ผมยอมรับเลยว่าตู้นี้ของวงการเกม LINE Rangers เขาไม่ให้มุมผู้เล่นใหม่ได้เดินเลยว่ะ rookie ไม่ได้เกิดอ่ะเพื่อน ถ้าเกิดใครที่ปั้น ไอ ดี ในเดือนนี้เนี่ยนะ แล้วต้องการแค่ Ranger ตัวกระปะตอนเริ่มต้นในช่วงต้นเกมมาผมบอกตามตรงเลยว่าออกยากจัดจัดตอนนี้เนี่ยเราเหลือแค่ หนึ่งพันสองร้อย ruby แล้วนะ เราต้องการกระปะอีกสี่ตัวเท่านั้น คือภาพที่ผมจะทำการปลดล็อกพรสวรรค์ตันนะมันเริ่มจางแล้วว่ะ คนตัดไม้ดีบุก โอ้เชคสเปียร์ เทพวีนัสว่ะ โอ้โหทางเบี่ยงอย่าเสี่ยงเดิน เปิดตู้นี้คุณอาจจะวูบได้ง่ายๆเลย ถ้าเกิดเป็นภาษานักมวยนะผมว่าผมคงโดนฮุกแล้วก็นับสามไปแล้วในตอนนี้ โอเคครับ เราเหลืออีกเก้าร้อย ruby เท่านั้น คือต้องมีรอบใดรอบหนึ่งเปิดได้สองตัว แล้วเราต้องเปิดได้ทุกสามร้อย ruby ด้วยนะ เราถึงจะมีภาพ โอเค วิญญาณยากไร้ อุราชาแก๊ง มางี้คือจบแล้วอ่ะเพื่อน พี่อาร์ดีมาดอนเน่ คูณสองเข้าไปอีกนะ ผมบอกเลย วงการเกม Ranger แม่งกระดุยผม โอ้ยผ้าคลุมชมพูคูณสอง มันเซ็ตหย่อผมแล้วว่ะเพื่อน งอมดิ รออะไรอ่ะ โอเคครับ ในตอนนี้สถานการณ์ไม่สู้ดีเลยแม้แต่นิดเดียวนะ โอ้ล็อกเก็ตชาว เลสซิแลปเตอร์ โอ้คิวตี้ดารุมะ ใครใครเป็นคนสอนผมมาวะว่ารางวัลเป็นของผู้กล้า ยิ่งเปิดยิ่งโดนว่ะเพื่อน โอเค จังหวะนี้เหลือสามร้อย ruby สุดท้าย ทางบ้านคิดว่ากรซุดจะทำสำเร็จได้หรือเปล่า ขอแค่ปลดล็อกพรขั้นหนึ่งก็เพียงพอ โอ้โหอัศวินชั้นต่ำ นักสะสม รถเข็นแอปเปิลเดนนิส แกะเจ้าสำราญ โอ้โหเดนนิส คือตอนนี้ผมรู้สึกเลยนะว่าการเปิดตู้เนี้ย มันชอบให้ตัวเกลือเบิ้ลเว้ย แบบตัวเกลือคือตัวขี้ขยะเจ็ดดาวอะเพื่อน มันชอบให้มาแบบสองตัวเพื่อกินเนื้อที่ของรอบกาชาเราแต่ละรอบให้ได้มากที่สุดนะ วงการเกม LINE Rangers เจอไอ้กรแก้แน่นะนางงานนี้ ยี่สิบตั๋ว ขอสร้างชื่อแบบลั่นๆ เห็นทางบ้านหลายคนรีวิวว่าตั๋วที่แลกจากคะแนน M Point แม่งขลังจัด โอเค เปิด อุ้ยฝาแฝด วันนี้ผมเจอเบิ้ลทั้งเจอเบิ้ลเจอแฝดอะไรแบบอย่างงอมอ่ะ โอเคบาวนี่นักสะสมนะ ห้าตัวสุดท้าย โอ้โหไอ้กรโดนน็อกไปนะสำหรับทางด้าน ไอ ดี แรก ยอมรับเลยว่าวงการเกม Ranger แม่งเล่นผมสุดจัด เดี๋ยวผมขอทำการเข้า ไอ ดี ต่อไปก่อนเลยดีกว่า แล้วก็มาต่อกันที่ ไอ ดี นี้เลยละกันนะ มีเทพีอาม่าเป็นตัวชูโรง และก็มี ruby ทั้งหมด สองพันสามร้อยแปดสิบ ruby แต่ว่าเมื่อกี้นี้เนี่ยผมได้ทำการเชื่อมต่อกับ Google ไปนะทำให้ผมเนี่ยได้รับอีก สามสิบ ruby มาอยู่ในการครอบครอง ตอนนี้ สองพันสี่ร้อยสิบ ruby ทางบ้านคิดว่าลั่นไหมวะ ผมมีโอกาสมากกว่าเดิมไปอีกรอบหนึ่งอะเพื่อน แล้วผมจะต้องเก็บพรสวรรค์ตันไอตัวกับป่าให้สำเร็จในคลิปนี้ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะทำการเริ่มลั่นเลยละกัน ผมซัดเลยด้วย ruby ดีกว่าว่ะ คือไอตั๋วเนี่ยอย่าคาดหวังกับมันมากนะ ผมสังเกตแล้วคนถ้าเกิดคนที่จะได้ด้วยตั๋วเนี่ยห้าตั๋วสิบตั๋วมันจะรู้เรื่องเลยเว้ยเพื่อน คือถ้าเกิดคนที่ไม่ได้เนี่ยนะ เปิดไปสองร้อยตั๋วมันก็โดนเหมือนเดิมว่ะ โอ้โห เมอรี่ ช็อตเค้ก มง โอ้โหเจ็ดดาวเจ็ดตัวเกิน วงการเกม Ranger มันเอาผมสุดนะ เริ่มมีอาการว่ะเพื่อน อาการผมออกเยอะขึ้นเรื่อยๆ มือ มือเริ่มเปียกเหงื่อ ตอนนี้สำหรับน้องทางบ้านคนไหนที่ยังไม่ได้กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจกับทางด้านช่อง KORNSUS ของเรานะ ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจกับผมที คือ challenge นี้เนี่ยในตอนแรกผมมองว่ามันมีภาพว่ะ ผมเลยรับ challenge มา แต่ว่าผมทำแล้ว ผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างห่างไกลกับภาพที่ผมคิดในหัวเอาไว้ ค่อนข้างเยอะจะจัด โอ้ยวิญญาณยากไร้ ทางบ้านที่เปิดแล้วได้รับ Ranger ตัวกระปะหมดไปกี่ ruby กี่ตั๋วฝากคอมเมนต์เอาไว้ ผมชื่นใจสักทีนี้ว่าผมอาจจะไม่ได้เกลือแค่คนเดียวนะ อุ้ยแวมไพร์เหล็ก โอเคครับ ในตอนนี้เหลืออยู่ หนึ่งร้อยสี่สิบ ตั๋วเท่านั้น หนึ่งร้อยสามสิบเก้า เอาหน่อยดิ โอ้โห วงการเกม Ranger ไม่สร้างช็อตมิตรภาพแบบกอดคอเดินกันได้เลยว่ะ ผมว่าแล้ว วงการเกม Ranger ทำตัวเก่งขนาดนี้ออกมา ผมว่าแล้วมาเอามารับยอดแน่เลยว่ะเพื่อน เปิด โอ้โห อุตส่าห์ข้ามทีเผลอ แม่งโดน เห็นปะเพื่อนเห็นป่ะมันชอบเบิ้ลตัวเจ็ดดาวอ่ะ ตู้เนี้ย แย่จัด เออกระปะบ่าเว้ย ต้องไม่ตบไม่ตีไม่ดีขึ้นเลยสำหรับทางด้านตู้นี้ของวงการเกม LINE Rangers นะ ในตอนนี้เราได้ Ranger กับป่าตัวแรกของ ไอ ดี ที่สองมาพร้อมกับบาว อสูรเขาเดียว แต่สำหรับผมมันเหมือนนนทกที่ผมดูในช่องเจ็ดสีเลยอะเพื่อนผมเลยชอบเรียกมันว่าบาวนนทกนะ โอเคครับ หนึ่งพันห้าร้อย ruby คือถ้าเกิดใครที่ทำ Ranger ตัว Moon กับป่าให้ตันได้ เป็นร่างพรสวรรค์ตันในงบ เก้าพัน ruby คือคุณแม่งคือ the best of the best แล้วอ่ะ มันออกยากมากจริงๆนะเว้ย โอ้เมอร์รี่ เทพประยุทธ์ โรบินฮูด โอ้โหรถเข็นเด็กน้อย เฮ้ย พรสวรรค์ตันของเรามันคงเป็นแค่ฝันที่ที่เกินไปอ่ะมันเป็นฝันที่ไม่ควรฝันว่ะเพื่อน โอเคครับเหลือ หนึ่งพันสองร้อย ruby นะ สาธุ เจม เจสสิก้า โอ้ยเอ็ดเวิร์ดทงก ไดโนซอรัส เมอร์รี่มาคือจบเพื่อน โอเค โดนนะสำหรับทางด้านสามร้อย ruby นี้ หูยตอนนี้สี่สิบหกครั้งครับหนึ่งร้อยครั้งอะแต่ว่าเราได้กับป่ามาเพียงแค่ตัวเดียวนะ ใครที่กำลังคิดจะสร้างไอดีในเดือนนี้อยู่เนี่ยผมแนะนำเลยให้หา Ranger ตัวเทพๆตั้งแต่เริ่มต้นมาแล้วค่อยปั้นหากับป่าดีกว่าว่ะคือมันออกยากมากจริงๆนะโอเคครับแต่ก่อนที่ผมจะทำการเปิดต่อไปสำหรับใครที่สนใจบริการดีๆที่เกี่ยวกับเกม LINE Rangers นะในตอนนี้ Facebook Fanpage ก่อนสุดของผมที่มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น คนเปิดให้บริการสำหรับใครที่สนใจเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ Facebook Fanpage ก่อนสุดของผมลากัน เดี๋ยวเราคงจะต้องทำการลั่นต่อนะชีวิตไม่สิ้นกระดิ่นในสุดบายแมงวันที่เพิ่งจะโดนไม้ช็อตยุงเมื่อกี้ โอเค โอ้โห ออกยากจัดดูดิอัศวินชั้นต้นอัศวินชั้นต่ำแม่งมาครบเลยผมฝากสามร้อย ruby นี้แก้ให้ผมด้วยนะผมจะได้แก้หรือจะโดนมันย้ำแค้นแค่นั้นเองเพื่อน มาลูกแก้วคายมาอย่างนี้รู้เรื่อง โอ้โหสาข้ามทีเผลอ แม่งแสบทุกแสบทุกการเปิดเลยว่ะโอเค ผมขอทำการใช้ตั๋วเริ่มไล่ลำยิกยิกไปก่อนละกันนะตัดภาพไปตอนที่ตั๋วเนี่ยเหลืออยู่สี่สิบใบนะถ้าให้ผมเปิดตู้นี้เพื่อหากับป่าห้าตัวกับงมเข็มในมหาสมุทรคุณไปเอาชุดดำน้ำมารอให้ผมเลยดีกว่าว่ะผมยอมงมเข็มว่ะเพื่อนแม่งเกินไปตู้เนี้ยโอ้โห สามร้อยรูพี่ข้ามเพื่อหวังผล โดนเล่น ตอนนี้เหลืออยู่สี่สิบตัวสุดท้ายแต่ว่าผลลัพธ์คือผมยังได้กับป่าเพียงแค่ตัวเดียวเหมือนเดิม ผมว่าการงมเข็มในมหาสมุทรง่ายกว่าเป็นร้อยเท่านะ โอ้ย แสบจัด โอเค ไหลเชี่ยวเลยก็ได้นะในรอบนี้ไอ้กรยกธงขาวรอแล้วอ่ะเพื่อน เอ็ดเวิร์ดถังโอ๊ก โอ้ตอนนี้อย่าว่าแต่ปลดล็อกพรสวรรค์ขั้นหนึ่งเลย โอ้ยนนทก ผมว่านะใครที่จะเอา Ranger ตัวเนี้ย เตรียมไว้ สี่พันห้าร้อย ruby ถ้าต่ำกว่านี้อย่าเพิ่งเปิดเลยผมว่ามันออกยากเกินไป ผมทำการแลกตั๋วคะแนน M Point เอาไว้รอแก้เหมือนเดิมยี่สิบใบนะผมว่าการแก้ของผมในรอบนี้ โอกาสได้แม่งต่ำมากแล้วถ้าเปิดอีกเจ็ดครั้งผมจะเดินทางไปจนถึงกล่องการันตีกล่องแรกกับไปตัวนี้ได้โปรดไม้จบทีเออ ปลดล็อกพรสวรรค์ขั้นหนึ่ง โอ้โหกว่าจะคมงมตั้งนาน ตอนนี้เหลืออยู่ สิบสี่ ตัวสุดท้ายอะจาก สองพันสี่ร้อย ruby กับอีก หนึ่งร้อยแปดสิบ กว่าตัวนะ วงการเกม LINE Rangers เขาเอาสุดอะเกือบถึงกล่องการันตีกล่องแรกแล้วเพิ่งจะได้ตัวที่สอง โอ้โหเหลืออยู่ สิบ บีกับอีก สี่ ตัว ไอ ดี นี้คงจะไปเดินหน้าต่อไม่ได้แล้ววะเพื่อน แต่อย่างน้อยเนี่ยผมก็สามารถเอากัปปะมาอยู่ในการครอบครองได้ถึง สอง ตัวนะ